นี่คือ MG5 รุ่นท็อป 1.5X iSmart ปี 2024 ซีดานสุดเท่ ที่ทั้งสวย เทคโนโลยีล้ำ และราคาดีเกินต้าน รถมือหนึ่งออกป้ายแดง วิ่งน้อยมาก ไมล์แท้เพียง 20,000 กิโล พร้อมเล่มทะเบียนแท้ พร้อมโอนทันที มั่นใจได้เลยค่ะ ไม่มีชนหนัก ไม่พลิกคว่ำ และไม่เคยน้ำท่วม โครงสร้างตัวถังปลอดภัย รับประกันชัดเจน iSmart สั่งงานด้วยเสียง บวกควบคุมจากมือถือ เทคโนโลยี iSmart สุดล้ำ สั่งเปิดแอร์ เช็คตำแหน่งรถ ดูสถานะทุกอย่างได้จากมือถือ ง่าย สะดวก ฉลาดสุดๆ ภายในกว้าง เบาะหนังสวยหรู กล้องหลังคมชัด พร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน ขับง่าย ปลอดภัยทุกมุมมอง จาก 709,000 บาท เหลือ 439,000 บาท ราคาดีที่สุดตอนนี้เลยค่ะ จากรถใหม่ 709,000 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 439,000 บาท ยังไม่หมด รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ ยาวๆ ไปถึงปี 2027 คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ใครมองหารถสวย มือเดียว ไมล์น้อย รีบเลยนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานทันที ยินดีให้คำปรึกษาฟรี ชมรถได้ทุกวันที่ ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ตลาดรถกลางคืน โทร น้ำฝน 086-123-4442